การเล่น
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเป็นชนแมซินเจียนนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน
นี่เหมือนกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูล
รายการ ที่เดียว
ไม่ว่าจะในไทยหรือในประเทศอื่นเนี่ย
จบ มั้ง
สิ่งที่อยากเห็นจริงๆก็คือการเสริมทัพใช่ไหมครับเพราะว่า
เออน่าจะ ep เดียวจบนะครับผม
ในจักรวาลจริงเนี่ย ทางด้านของอาร์เนสล็อตกับ
อ๋ออันนี้เราอยู่ใน map เออไม่เป็น map
เนี่ยไม่สามารถที่จะเสริมทัพมาได้เลยใช่ไหมครับผมในฤดูกาลนี้เสริมมาได้ก็คือทางด้านของเฟเดริโกเคียซ่าใช่ไหม
ภาษาไทยจะไม่รู้ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร แต่มันบอกว่าจำลองขาอะไรไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าในจักรวาลนี้นะครับผม
เดี๋ยวเราจะลองมาฝึกตรงนี้กันนะครับผม
เรนจังเนี่ยพอรับงานคุมทีมลิเวอร์พูลเนี่ยก็ขนนะครับผมทีมงานจากเอเวอร์ตันนะแล้วก็หมู่บ้านยูโนฮะกาคูเระเนี่ย
การต่อสู้เหรอ สู้ไงอะ ไม่ใช่ใส่โค้ดดิ
มาร่วมกันหมดเลยครับผมและงบประมาณที่ทางด้านของ
เอออันนี้ต่อสู้ตรงนี้
เจ ดับเบิลยู
เชื่อเอา
มีให้กับเราในวันนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่
ได้นะ ไม่ยอมสู้กับอ๋อไอ้นี่แย่งกันอยู่
หนึ่งร้อย ล้านยูโรนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสร้างสรรค์นะครับผมทีมให้
ได้เราไม่สู้ด้วยแหละ มานี่จะสู้
ลิเวอร์พูลของเรานั้นน่ะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ยังไงบ้างไปดูกัน
ติหน้าติหน้าติหน้าเฮ้ยจะสู้
เอาละครับเราจะมาดูการเจรจาครั้งแรกของเรนจังตั้งแต่มาเป็นกุนซือของหงแดงลิเวอร์พูลเอาละ
สวยได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มามามา สู้อีก
เชิญนั่งกันก่อนสิครับผมและดีลของเราคนแรกในวันนี้ที่เรนจังต้องการจะเสริมทีมมานั่นก็คือทางด้านของ
เฮ้ยสู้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 เรียบร้อยจบแล้ว นี่ชนะ
มาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับผมดีลที่ไม่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนะฮะแต่ว่าทางด้านทีมงานของเรนจังและทีมงานที่เก่าใช่ไหมครับผมก่อนที่จะเลิกกันไปเนี่ยเรามองดูแล้วว่ามาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนเสริมที่สามารถทำให้
ไอ้ คือเอ้ย สู้ สู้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  สู้ เฮ้ย ชอบแย่งกันจังวะ ติไม่
ลิเวอร์พูลเนี่ยมีศักยภาพของทีมที่สูงขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเราจะมาทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะและผมเชื่อมั่นเลยว่า
ไว้ เราได้แล้ว
แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นว่าถ้าซูบิเมนดี้เนี่ย
ปุ๊บเราก็เตะกันไปต่อเรื่อยๆครับผม
มาเล่นกับลิเวอร์พูลแล้วอ่ะจะทำได้ดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้
อันนี้เราจะอยู่แบบรายการโดยที่เราจะไม่ใช้
เรนจังและทีมงานจะมาทำให้มันเกิดขึ้นนะเอาละโดยผมจะลองยื่นค่าตัวของมาร์ตินซูบิ
auto play เลยนะครับผมไม่เชื่อดูได้ฮะ ผมจะไม่ใช้
เมนดี้ไปที่สี่สิบ
auto play เลยนะครับผม
ล้านยูโรนะฮะนี่คือการเจรจาแบบครั้งแรกเลยนะเพราะว่า
ถ้าจะดูชื่อ map ให้ไปดูชื่อคลิปแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะใส่
ยังไม่ได้ให้เมโฮไปในเรนจังร้อนวิชานะครับมาลองดูว่าเขาจะยอม
ชื่อคลิปลงไปที่เป็นชื่อ map ให้นะครับผมเผื่อทุกคนอาจจะไปเล่นกันนะครับ
ปล่อยมาหรือเปล่านะครับ โอ้ ทางด้านของอาคูริชิบอกว่ายอมปล่อยก็ได้นะแต่ว่า
นี่คือผมแบบไม่ได้
ทั้งฉันเองก็ไม่มีนักเตะในตำแหน่งนั้นแล้วเพราะฉะนั้นฉันจะขอ
auto play เลยนะดูจากด้านล่างอ่ะ มันจะมี auto play อยู่อะให้ดูเลยว่าเราแบบไม่ได้เล่นแบบ auto จริงๆนะ
ทางด้านของกราเฟนมา เป็นตัวเลือกในการแลกเปลี่ยนพร้อมเงินอีกยี่สิบล้านจะได้หรือเปล่าอุ้ยแต่ว่า
แล้วก็มาสู้ใหม่เนาะ
กราเฟนก็อยู่ในแผนของเรนจังที่จะ
อืม สู้ซูมิกิ
นำมาใช้งานนะครับผมเพราะว่าพี่ชายคนนี้เนี่ย
รอ
ตอนนั้นที่เล่นกับเราเนี่ยโอกาสเล่นด้วยกันก็น้อยนะครับแต่ลงมาเล่นทีไรก็ถือว่าเล่นดีทุกครั้งเพราะฉะนั้น
ถ้าไงเขาก็แพ้เราอยู่ดีอะ แต่เราจะเก็บถึงสี่สิบนะครับผม
ไม่ได้ครับไม่ยอมแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นลูกพี่เคอร์ติสโจนส์ของเราเนี่ยสุดยอดดาวรุ่งตลอดกาลเนี่ยพร้อมเงินอีกสิบล้านเนี่ยผมอาจจะยอมปล่อยก็ได้นะครับ
สี่สิบเลย สี่สิบสี่สิบ สี่สิบสี่สิบ เก็บให้ถึงสี่สิบเลยเราเรียกแบบ อี พี เดียวจบไม่พอนะไม่ตัดด้วยนะ
แต่ว่าฉันก็ยินดีที่จะ
ไม่ตัดด้วยนะไม่ตัดได้ถึงตอนท้ายๆเลยเราจะเล่นแบบ
เก็บรวบรวมกันแล้วกันนะถ้าเราจะปล่อยเคอร์ติสโจนมาจริงๆเนี่ยแต่ว่าขอเงิน
สดๆเลย ยาวแค่ไหนยาวแค่นั้น
ห้าล้านหกแสนจะได้หรือเปล่าล่ะแล้วถ้าสิบสามนะครับพอจะได้หรือเปล่าล่ะฮะโอเคนั่นฟังดูแล้วค่อย
เอาแปดสิบไปก็จะได้สุ่มได้สองตัว โอ้ นี่ ได้ทีละสิบ ทีละสิบนะ
make sense หน่อยนะดีใจที่ดีของเราจะ
ระดับง่ายๆบอกเลย
ได้นะดูแลเขาให้ดีๆกันแล้วกันนะเอาละเราก็มากันที่ร้านอาหารร้านเดิมนะครับผม
เตะทำเตะ อืม เตะเตะเลยเตะเตะเลยเตะเตะเลยเรียบร้อยจบเรียบร้อย
แม่ ทีมนี้ทำไมตกแต่งร้านหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เจอกันชั้นสองได้นะครับเชิญนั่งลงก่ ก่อนสิ
ก็คระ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 
มาแล้วครับมาตินซูบิเมนดี้นะก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าดีลของซูบิเมนดี้เนี่ยจริงๆทางด้านของมาตินเอง
คระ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  แล้วก็สูบไปเลยสองรอบติดๆเลย
ก็ต้องการไปนะฮะแต่ว่าการที่ย้ายไปเนี่ยเพราะว่าเรนจังมีการโทรไปคุยกับเขานะครับโดยมาตินซูบิเมนดี้เนี่ยก็บอกว่า
นั่นแมวมา โอ้โน อะไรนะ เราสูบอีกรอบนึง
ผมลำบากใจจังเลยที่จะต้องย้ายทีมอ่ะ
จะได้อะไรจะได้อะไรจะได้อะไรได้ด็อกกี้อีกแล้วเหรอโน
กลัวแฟนบอลไม่เข้าใจทางด้านของเรนจังที่เป็นน้องก็บอกว่า
เรามาดูในเพชรสตอก่อนแล้วกัน
พี่ไม่ต้องห่วงนะพี่ โซซิดาดอ่ะ
เออโน
คนไม่ใช่สถานที่นะ
นี่หมากับแมวอะ
ที่ลิเวอร์พูลก็มีแฟนบอลโซซิแดดได้เพราะฉะนั้นมาสร้างแฟนคลับกันที่นี่กันดีกว่านะครับ
ฮะ เอิน
โดยในเรื่องของตำแหน่งของเขาเนี่ยยูยังไม่อยากที่จะให้เป็น official นะ
โอ้ หยอกประแดง เราได้หมาเยอะกว่าเลยเนี่ยโอ้
จะลองดูว่าถ้ายูยื่นให้เป็น
เราเก่งไง
important เนี่ยแกจะยอมหรือเปล่านะยอมนะครับผมแล้วก็
อืม
โอเค happy กับบทบาทนี้นะฮะ
ไม่รู้ต้องเจ็บนิ้วหรือเปล่าไม่ก็หน้าจอแตก
ค่าฉีกสัญญาเนี่ยทางด้านของเอเจนต์ของซูบิเมนดี้เนี่ยต้องการให้ใส่มาอยู่ที่
เมาส์ไม่ได้เมาส์ไม่ได้พังแต่หน้าจอแตก
แปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนยูโรนะแต่ว่าที่นี่มันอังกฤษไงมันไม่ได้เป็นสเปนมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ค่าฉีกสัญญาเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการครับเพราะผมไม่อยากเสียซูบิเมนดี้ไปนะโทษทีนะแต่ว่าที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นหรอกนะครับเราเตรียมค่าเหนื่อยสำหรับมาร์ตินอยู่ที่
มา สู้ต่อ เราแบบ
หกหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์
เดี๋ยวเราก็จะสู้ได้แล้วไปเลยซา
เริ่มจากที่โซซิดัดด้วยนะ เออผมพูดไปเลยค่ะแต่ว่าจริงๆ หกหมื่น ก็ยังดีแหละแต่ผมอยากได้หกหมื่นสามพัน
เตะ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 ถามว่ามันเปลี่ยนรองเท้าได้ไหม
นะแล้วต้องมีโบนัสสองหกแสนสาม แล้วนะถ้าเขาลงสนามอีก ยี่สิบ นัดเนี่ยเขาจะได้เงินเพิ่มอีก
ตัวที่นี่สัตว์เลี้ยงคืออะไร
ล้านสามแสนห้าหมื่นอีดอกทำไมเยอะจังวะ
อ๋อ
โบนัสการลงสนามเนี่ยผมคงจะให้พวกคุณไม่ได้หรอกนะครับส่วนค่าเหนื่อย
ไม่
หกหมื่น เนี่ยผมว่ามันก็ make sense อยู่แล้วสำหรับทางด้านของซูบิเมนดี้เพราะว่าเพิ่มมาให้ตั้ง
ไม่ มาเพิ่มอะ
เกือบสองหมื่นยูโรนะ
ลุงเพิ่ม
เออแต่ว่าเราจะตกลงแบบนั้นไม่ได้หรอกนะมันน้อยเกินไปอ่ะ
สู้หน่อย สู้ มัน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 
ถ้างั้นแล้วก็เลย
ว้าวสีสวย
ดาถ้าจะมาเวเคี่ยวกับผมเนี่ยก็คงจะต้องรู้หน่อยนะว่าเรนจังเองก็เคี่ยวเหมือนกันนะ
สีรอพอ
ผมจะกดค่าเหนื่อยของซูบิเมนดี้เนี่ยให้ยังอยู่ในเลขที่ หกหมื่น นะครับเพราะฉะนั้น
สู้ซูกิ
ตีเราที่หกหมื่นห้าพันยูโรต่อสัปดาห์นะ
ว้าวว้ายหน้าจอพังไปแล้ว
จะ หกแสนหนึ่งก็แล้วแต่ครับลองดูเอ้ยจริงๆก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาภูมิใจแต่ได้สักเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่ามาตินเนี่ยเขาก็ต้องการอยู่แล้วเป็นใครคนอื่นนะที่ว่าเป็นยอดกุนซืออัจฉริยะของโลกเนี่ย
สาม สอง หนึ่ง แล้วใหม่ใหม่ บ้าสู้สู้
เอาละ ได้มาแล้วครับผมมาตินซูบิเมนดี้คนแรกของเรา
เรียบร้อยเอาหลุดเลยนี่แล้วก็กดรับได้ด้วยนะ
และ ก็เปิดตัวเขา
มันดีมาก แล้วเราก็จะไปสุ่มกันต่อเลยดีกว่าครับผม
จะคนนี้มาได้จริงๆเหรอเนี่ยว้าว
นี่สุ่มสี่ร้อยเลยอี
ไม่มีจะเชื่อเลยนะอ้าวสวัสดีครับผมยังไงเดี๋ยวผมมาประชุมก่อนนะถ่ายรูปรอก่อนเลย
เฮ้ยแมงมุมทะเล วอตแมงมุมทะเล
มาตินซูบิเมนดี้นะครับผมชีวิตจริงไม่ได้แต่งนะแต่ว่าตอนนี้
วอตแมงมุมทะเล แมงมุมทะเลเกมมิ่ง
เรามาดูกันดีกว่าว่าที่ว่าบอกกับทั้งลิเวอร์พูลจะบอกกันจริงหรือเปล่า
ดู บวกเลยเบียกเท่าไหร่วะเนี่ยไม่รู้อ่ะ
มาตินก็จะใส่เสื้อเบอร์สิบสามนะสำหรับมาตินซูบิเมนดี้
อันนี้ต้องใช้เท่าไหร่หมื่นเลยเหรอเยอะจัง
ดีลแรกของเรนจังมาสู่สโมสรแล้ว
หมื่น หมื่นถ้วยแล้วก็บอสจากธนู
ส่วนทางด้านดีลของอาร์ตูโรเบอร์สันเนี่ย
ไอ้ป๊อปอาย
ผู้เจอคนแรกครับสวัสดีครับเอ่อไม่ทราบว่าคุณสบายดีเปล่าฉันจำแกได้
โอ้ยไปคนจนเขาแข็งแรง บุษบาตาคมไว้ผมยาว
พ่อแกเคยพาแกมาไหว้ เอาล่ะว่ามาติน
โอ้
ขายหรือไม่ขายอ่ะ เออคอนเต้เนี่ยยื่นมาที่ ห้าสิบห้าล้านสี่แสนนะฮะแต่ว่าเรนจังอ่ะอยากจะได้จากค่าตัวของโรเบอร์สันน่ะ
สู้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  มองไม่เห็น
เอาจริงๆนะ เจ็ดสิบห้าล้าน อะไรนะเออได้สิวะจ่ายก็จ่าย เฮ้ย ขึ้นเสียงแต่ยอมจ่ายครับ โอ้โห เจ็ดสิบห้าล้านสำหรับอดูโรเบอร์สัน โอ้โห ต้องบอกว่างานชุกสุดๆนะครับสำหรับทางด้านของเรนจังตั้งแต่เป็นกุนซือลิเวอร์พูลคราวนี้เป็นเชลซีที่สนใจในตัวของวาตารุเอนโดนะครับต้องบอกว่า
รอ สู้ สู้ต่อ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่จะบาดใจเรนจังอยู่เหมือนกันแต่จะไม่ปล่อยนะฮะเรนจังเนี่ยตอนที่ไปอยู่ลิเวอร์พูลนะขึ้นมาจากชุดเยาวชนนะคนที่ดูแล
เฮ้ย สู้เดียว เชื่อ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 
เรนจังดีที่สุดก็คือวาตารุเอนโดเนี่ยครับผมทางด้านของเซนไปของเรานี่เองนะฮะโดยทางด้านค่าตัวที่เราคาดหวังไว้สำหรับทางด้านของรุ่นพี่เราอย่างเอนโดเนี่ยก็ไม่มากไม่น้อยครับผมขอยี่สิบล้านแล้วกันนะฮะได้ไหมยี่สิบล้านนี่ไง
เอาที่ผักนะ เออ
ฉันไม่อยากจะให้ดีลนี้มันพลาดเหมือนกันนะนะนี่ไง ก็ต้องบอกว่าพี่ของเรานั้นฮอตซะเหลือเกินนะครับไม่ได้มีแค่เชลซีที่อยากได้วาตารุเอนโดแต่รอบนี้แอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่ก็
โอ้ มาได้แล้ว
อยากจะได้เซนไปของเราไปนะถ้าอยากจะได้อะ
ต่อไปก็ไปสุ่มสี่ร้อยสองรอบเหมือนเดิมนะฮะ
ขายให้ได้หรือเปล่าล่ะ เอวันครอสผมไม่ต้องการหรอกครับเอาเป็นยี่สิบเอ็ดล้านดีกว่าป่ะถ้ายอมฉันลดให้
แมงมุมทะเลอีกแล้วโอ้
อุ้ยฉันละเบื่อจริงๆเลยหัวหมออย่างแกเนี่ย
ใจร้ายนะเกมนี้ใจร้ายมากเลย แมงมุมทะเลมัน
ได้ถ้ามันไม่ดีอย่างที่พูดนะทำไมครับจะทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้หรอกได้แค่ทำใจ
มันได้ยากว่ะ
เรียบร้อยครับโอ้
อืมทะเลอีกแล้วเหรอ โอ้
พี่โรเบอร์สันไปซะแล้วครับ
ตั้งเลยที่สุดไปเลยครับแมงมุมทะเลดีสุดเนี่ยเท่าไหร่บวกสิบห้า
ขอให้โชคดีนะครับพี่ไม่เป็นไรหนู
ห้าเอ็ดเลยโอ้โห
ฉันเข้าใจดี นายต้องทำสิ่งที่ดีสุดสำหรับสโมสร
โอ้อีซี
เฮ้ยแต่ว่านาโปลีก็เป็นทีมที่ดีนะครับอืมฉันเข้าใจแล้วไง
เยอะมากๆเยอะมากๆครับผม ตู้ต่อไปใช้เท่าไหร่อ่ะ
ขอให้นายโชคดีแล้วกันนะนำความยิ่งใหญ่มาสู่ทีมด้วยล่ะ
ไม่มีหรอ
ยังไม่จบแค่นั้นนะครับผม
อ๋อ
เราเพิ่งจะขายทางด้านของอดูลบาซันไป
โอ้ย รางวัลกลุ่มคนกลุ่มเหรอ
ตอนนี้คริสตัลพาเลซครับผมสนใจในตัวของ
นี่แค่สี่ร้อยเอง
ฮาวิเอเลียนะ
เกมใจร้ายอ่ะ
ค่าตัวมาถึง สามสิบสี่ ล้านยูโรนะงั้นสุดท้ายแล้วนะครับสี่สิบสามล้านสำหรับเอเลียที่ผมลดให้มาสุดๆแล้วนะ
นี่เนี่ยผมไม่ได้กดใช้ auto เลยนะ เนี่ย
ไหวหรือเปล่า
ดูด้านล่างกันเลยผมไม่ได้
โอเคเราเองก็ไม่อยากจะให้ดีลมันล่มอ่ะฉันกะแล้วว่านายจะต้องมีศักยภาพในการต่อรองอะนะอ้าววาตารุเอนโดได้
auto เลย ไม่ auto เลยนะ เฮ้ยฟีดอ่ะเออลืม
ลงแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้ว
แพง รองเท้าดำไปก่อน
รุ่นพี่ของเราเนี่ยจะไปเชลซีหรือแอสตันวิลล่านะไปแล้วอู้เป็นวิลล่าครับผมโอ้โหได้มายี่สิบเอ็ดล้าน
อ้าว ทำไมใช้รองเท้าดำไม่ได้อะฟีดอ๋อนี่ไง ตั้งเลยใช้งานเรียบร้อย
โอ้แกทำเพื่อลิเวอร์พูลจัดๆเลยอ่ะแกยอมไปทีมที่มัน
นี่ตีห้าหกเลยยอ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 
ให้ราคาดีกว่านะครับพูดแต่จริงๆต้องบอกวิลล่าทุกวันนี้ก็ดีกว่าเชลซีด้วยแหละ
เอา
โอ้ฮาวิเอเลียตก็ไปแล้วเหมือนกันนะโดยดีลนี้ได้มาถึง
เอาห้าพันเลยแล้วกัน
สี่สิบสามล้านยูโรนะที่เราปล่อยเอเลียตมาให้คริสตัลพาเลซนะ
แสนต้อยเท่าไหร่วะ โอ
เกรด้นี้ก็ต้องได้เกรดอุ้ยเกรดบีว่ะราคาที่ที่สุดของเอเลียตคือสี่สิบแปดล้านเหรอวะ
สู้สู้สู้ สู้ไปก่อนสู้ไปก่อน
ไม่คิดว่าจะเจอแกอีกครั้งที่นี่นะไอ้หนูเอาละครับผมและอันนี้จะเป็น big deal ของเรามากๆเลยครับผมและผมคิดว่าหลายๆคนในแฟนลิเวอร์พูลคงไม่คิดว่าผมจะขายนะแต่ว่าก็คือโคดี้กักโปนะฮะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะมีอยู่สามคนนะฮะก็จะมีทางด้านของดาวิดนูเยส ที่เราตั้งใจจะให้เขาเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะฮะ คนที่สองเนี่ยจะเป็นเดียโก้โจต้าที่เล่นได้ทั้งปีกและกองหน้านะครับผม และคนที่สามเนี่ยจะเป็นโคดี้กัปโปสำหรับยูคือเยอะเกินไปนะฮะ และสุดท้ายกัปโปเนี่ยเป็นคนที่เป๊ปสนใจนะครับผมมา
เล่นเยอะมาก
เรามาดูดีกว่าว่าราคาที่เราจะได้มาจากกัปโปเนี่ยจะได้ถึงเท่าไหร่ซึ่งแมนซิตี้เนี่ยเขายื่นมาให้ที่
ทนไว้ก่อนนะห้าพัน
ห้าสิบหกล้านห้าแสนยูโรนะครับ แต่เฮ้ยระดับเป๊ปมันต้องแพงกว่านี้เว้ย
เฮ้ย
ค่าตัวของโคดี้กัปโปเนี่ยจะอยู่ที่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เก้าสิบล้านยูโรนะครับ
เดี๋ยว
เปิดขาย
สู้ทุกคนสิบ
โดย
ระดับดาบมันต้องทิ้งหมื่นห้านะผม
เก้าสิบล้าน เราเนี่ย
มีไม่ถึงนะผมสู้ไหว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 โอ้ย
เปิด
จะทำรุนจะทำรุนจะทำรุนเดี๋ยว
ไม่ได้นะครับแล้วคุณเอากักโปเนี่ย
เดี๋ยวจะทำรุนจะทำรุนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันสู้ไม่ไหวจริงๆเหรอไม่มีทาง
โอ้ย แปด
ห้ามสู้คนห้ามสู้คนยากไร้อีตาลีไอ้หมดแรงหมดแรง
ยูโร
ไอ้หมดแรง
และดีลเดินเร็วครับ
ขี้โกงอ่ะ
แมนซิตี้มาถึงปิดจ็อบโคตรไว โคดี้กักโปนะฮะกำลังจะย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับแมนซิตี้นะฮะ
ขี้โกงอ่ะไอ้นางนี่ มาสู้ใหม่
นอกจากนั้นแล้วยังปล่อยเจเรมฟอนซ่ามาให้วาเลนเซีย
มา ทำไมถึงทำอย่างนี้สู้ใหม่เลยขี้โกงอ่ะ
ครับผม เอาละครับ
ยากไรอ่ะขี้โกงแต่จะชนะแล้วแม่งจะตัดออก
ถึงเวลา pre-season นัดแรกกันเลยดีกว่านะครับผมชิวๆครับชิวๆมานัดแรกก็เดี๋ยวเราจะ
นะนะนะ ได้เว้ย
บ้างนะ มาดูกันเลย
เฮ้ยหน้าจอก็จะแตกเลย
กลับมากับการ ทีมเตะเสมอเกมนะฮะ แต่ละคนจะเป็นรุ่นพี่ของเราทั้งนั้นแต่ว่าวันนี้น้องกลายมาเป็นนาย อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ เลยเนี่ยโอ้โหโดนจับมาหมดแล้วซาร่าเล่นกลับมาแม็กอลิสเตอร์ปาดเข้าในลูกนี้ดาร์วินครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเลยครับผมโอ้โหนี่ไง
มาค่ะ
ซีรีส์ลิเวอร์พูลมันจะให้ใครไปยิงลูกแรกให้กับเราไม่ได้มันก็ต้องเป็นทางด้านของพี่ดาวิน สุดหล่อคนนี้นี่เองนะฮะ
กดช้าๆดูที่ต้องกดช้าๆเลย
ดูครับตบเข้าในโดยแม็กอลิสเตอร์และดาวินนูเยสลูกนี้ไม่จับเลยครับผมไม่สิไอ้เหี้ยจับหนึ่งที
ว้ายไอ้สูสีอยู่สูสี
<laughs> ก่อนจะซัดด้วยขวาเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับผม
เออเสียงกดช้ากดช้าเอาชนะเฉย
บอลครึ่งในการ ทำไมแต่ตะเกียเข้ามาท่าดีใจซะก่อนนะหน้าตบกระโหลกจริงๆ
กดช้า อืม ได้แล้วว้า
บาซ่าเอ้ายกลูกนี้ไม่ดีฮะติดอิบราฮิมาโคนาเต้นะ
เอาทำไมอ่ะ นี่ใช้แล้วนี่
มาที่ซูเปเมนดี้นี่ตัวใหม่มา
ชึบ หกหกเองเหรอ
เล็ก ซานเดอร์อาโน
เอา
เยสอุ้ยสวยครับผมให้ต่อเนื่องมาที่เทรนต์นะ
ตังหาย ไม่เป็นไร
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโน คนนี้ตอนเลนกลางอยู่ที่พูเนี่ยไม่ได้เล่นด้วยกันนะฮะ
สองหมื่นสู้สามหมื่นไหม
ทางด้านดาวินโอ้โห
ได้ไหมอ่ะสองหมื่นสู้สามหมื่นอ่ะได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะเอาไหมล่ะด้วยไหม
บอลยังกลับมาทางด้านอเล็กซานเดอร์อาโนอีกทีนึง ป่าโมเมดซาร่าซาร่าเล่นชิงอาโนนะฮะ
ด้วยไหมด้วยไหมด้วยไหม
อาโนไม่ไปรอให้ซาร่าสวยเลยครับผมลูกนี้โอ้โหไม่กดจะ
ด้วยไหม ต้องไหวดิด้วยหน่อยเลยโดนหน่อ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 ย
fake shot อีก เราไปอันซูฟาติไม่เหรอนี่ไง
โดนหน่อยโดนหน่อย ตัว มาดิสองหมื่นสู้สามหมื่นอ่ะสองหมื่นสู้สามหมื่นสองหมื่นสู้สาม
บ้านอยู่เลย ซาร่าลูกนี้ เทรนโรมาเต้นะความไวซาร่าเริ่มมาแต่ว่า
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวจริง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 โอ้ยไหวไม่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 ไม่ไม่ยอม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 
บอลก่อนปาดไปบอลเลยครับ ให้มาถึง โซบอสไล กลางมาเข้าขวาซัดอีกข้อเรียบร้อยจริงครับผมโอ้โหนาทีที่ยี่สิบนะฮะ
อืมอี พี เดียวจบ
ลิเวอร์พูลขยับห่างบาร์เซโลนาไปเป็น
เล่นเลยเนี่ยเล่นเลยโอ้โอ้โอ้
ต่อศูนย์และเป็น
เล่นเนี่ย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 โอ้
เลิกงามยามดีสำหรับกุนซือใหญ่อย่างเรนจังนะฮะ
ยโอ้ ย
ต้องอย่าลืมนะครับผมว่าจริงๆอ่ะในเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยเรนจังก็สามารถพาเอเวอร์ตันน่ะที่เป็นทีมที่อยู่ในเมืองลิเวอร์พูลเหมือนกันนะ
โทรศัพท์พังฮะ โอ้ ต้องจริงกว่านี้ต้องเอาจริงกว่านี้ต้องเอาจริงกว่านี้ ผมนั่งนี่ก็ได้
ก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ได้กลับมาอยู่บ้านของตัวเองสักทีนะเพราะว่าเขาเป็นเด็กจากศูนย์ฝึกเยาวชนลิเวอร์พูลนะ
อ๋อชนะแน่นอนนะ
คือเอาง่ายว่าพูดง่ายๆเลยว่าเป็นเดอะค็อปมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
เห็นนิ้ว แค่นี้แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวสามารถชนะได้แล้ว
กลับมาได้คุมทีมโอ้โหต้องบอกว่าเนื้อเรื่องนี่คือ
ได้ละ
แม่เด็กหงน่าจะอินเกมกันทุกคนนะ
สบาย
อันซูฟาติพยายามจะไปครับจังหวะโอ้ยนี่ไงใครบอกว่าผมเล่นเกมรับไม่ดีนะฮะ
สบาย
เดี๋ยวเราจะจัดการเข็นให้เขาเป็นสุดยอดแบ็คไปเลย บอลมาที่โซบอสไลโซบอสไลรอจังหวะเจอกับมาหลุยดิอาร์ส
อ่า เฮ้ยอย่าผลัก
หลุยดิอาร์สมีความไวแต่อุ้ยไอ้ยังไงก็ไวเหลือเกินให้มาดาวินเอาติดได้อย่าง
เตะ เตะเตะเตะ เตะไม่โดนไม่โดนสักคน
แต่เลยครับผมโอ้โห
ไม่โดนสักคนนี่ผมก็ช้าๆให้เออไงก็
สองลูกนะสำหรับทางด้านของดาวินนูเยส
ชนะเหมือนเดิม แม่งเก็บ
ต้องเรียกว่าอันนี้
รับของขวัญเอ้ย
ไม่ดิอันนี้กีมันต้องเรียกกูแล้วตอนนี้กูเป็นรุ่นพี่นะเว้ยแต่ว่าคนนี้ผมจะเรียกเขาเป็นเซนไปเหมือนเดิมก็แล้วกันนะ
เข้าอะไรนักหนาวะรับของขวัญเลยดีกว่า ชื่อรับแล้ว รับแล้วอันนี้รับรับ
คนอะไรไม่รู้รักเรนจังมากๆครับเรนจังจะไปทีมไหนแกจะไปตามให้หมดเลยนะ
แล้ว โตไปเลยอ๋อเขารูปกลุ่มอีกสอง
ย้ายทีมกันตามไปสองทีมแบบบ้าไปแล้วฮะโอ้โหแล้วลูกนี้กดเต็มข้อนะครับมาคนน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
แมงมุมอีกแล้ว โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ออกไปมุมมุม
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ห่างนะครับผม
เดี๋ยวไปทำเครื่องแมชชีนเลย
อยู่ด้วยกันไป
จะได้เยอะๆเออความรังเกียจมาแล้ว
บาซ่ามาบ้างนะจังหวะนี้จาซิส ให้ตรงกลางมาที่เบรนาวออกมาอันซูฟาติยิงกระติดบล็อกนะครับผม อุ้ยหลังเหนียวอยู่นะทางด้านของโคนาเต้แล้วก็ฟานไดอ่ะ อุ้ยมีการเปลี่ยนตัวแล้วอ่ะ แฟรงกี้เดยองต้องลงมาแทนทางด้านของ
พอละ มันได้ละ
ทอเร่แล้วนะฮะเพราะว่าเกมมันสู้ไม่ได้เกินไปนะอันเซ่ฟลิกบอกรับไปได้
เวลามาใช้นี่เดี๋ยว เราจะทำใช้นี่
กิกเล่นสั้นนะอันซูฟาติอู้หลุดซาร่ามาได้ให้มาเดยองเดยองก็ยิงอู้หูอาดัมโคกับตัวยิงลูกนี้แต่ว่าอลิสันเบเกอร์นะยังกระโดดเซฟออกไปได้อย่างสวยงามฮะ
นี่ใช้นี่นะ โอ้โหทำลิงได้ทำหมาล่ะ ครับเรียบร้อยยังไงได้ แล้วก็มาดูสัตว์เลี้ยง
จาซิชเปิดมาโดนโขกออกมาก่อน
ดีที่สุดเลย
ให้อลิสเตอร์ยังยังไปไม่ได้แล้วว่าติดแฟรงกี้เดยองนะ
อ๋อครับแล้วอ่ะ อ๋อครับไปแล้วอ่ะ รถบิดเหรอ
เดยองเอ้าติดทางด้านของโคนาเต้ฮะ
อ๋อนี่ไงได้แล้วสองสองนี่ความรังเกียจอีกตัวหนึ่ง
โคนาเต้ให้มาที่อเล็กซานเดอร์อาโนอาโน
เฉาะเฉาะนี่เก้าสี่แล้ว
ภาพนี้นี่คือการกระชากให้หลุดนี่มันยากจริงอ่ะ โอ้ยจังหวะ
โอ้
มาแล้วสี่หวานยิงไกลมาเข้ามืออลิสันเบเกอร์ฮะ
ยเกมนี้ กระดาษแรกก็นานแล้วอ่ะอีพี เดียวจบจริงหรือเปล่าวะ
และผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยนะครับผมที่
แล้วเราก็พูดไปแล้วว่าไม่ตัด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  อ่ะโอเคทุกคนจบด่านนี้แล้วก็ไปเลยนะครับผม
ยูฟาสเตเดียมครับผมในศึกฟุตบอลปรีซีซั่นที่เอเชียนะฮะ
<laughs> เขาด่วนนี่กี่กี่เหรอโอ้สิบสี่แล้วเหรอ
ทางด้านของ นำบาร์เซโลนาอยู่สามต่อศูนย์นะวันนี้คนที่น่าจับตามองเป็น
นี่แค่เราไม่ตัดนิดเดียวเองอ่ะ สิบสี่แล้วโอ้
ทางด้านของดาร์วินนูเยสนะยิงไปคนเดียวสองลูกเลย
โห เราจะจบให้ด่านแรกให้ได้น่าจะยี่สิบเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับผมว่าฮันเซ่ฟลิกจะมีการแก้เกมให้บาร์เซโลนาดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะครับ
น่าจะยี่สิบนะทุกคนโอ้โหมาสู้แล้ว มาสู้กันหน่อย คนไหนทุกคนไหนทุกคนไหนทุก
อ้าว
สู้สู้สู้ไม่ไหวเลยสู้ไม่ไหวเลยว้า
คอร์เนอร์แล้ว
สู้ไม่ไหวเลย ทำไมเดี๋ยวมามามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาไม่เอาไม่ไม่เอาไม่ไม่เอา
ให้มาเดยอง เดยอง
นี่นี่คุยหน้าคุยหน้าคุยหน้า
คืนบอลกลับมาที่อันซูฟาตินะฮะ
จะเอาซ่อซ่อซ่อ
อันซูฟาติ
ก็บ้าก็ไหวเฮ้ย
แทงต่อมาเลวานดอฟสกี้ชาร์จติดโดยอาโนอาโนเล่นดีว่ะอาโนเอ้าโอ้โหไปเกเดยองเดยองยังไงครับเดยองให้กลับมาตรงกลางที่คาเคา
เฮ้ยเกม
เลวานดอฟสกี้
มา
มา
ให้ทีละพันเองเหรอ
ขา กลับมาแฟรงกี้เดยองอีกทีนึงเดยองเอ้ากระชากแบบนี้ก็ติดซูบิเมนดี้ครับ
ให้ทีละพันเองเหรอ
จุดเด่นเรามันโฮดิ้งอยู่แล้ว และจะเป็นเกมสวนกลับของลิเวอร์พูลอีกแล้วครับโซบอสไลน์วางมาที่ดาวินนูเยส
ต้องให้ทีละพัน
ยังขึ้นเกมกันช้าเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ย
เออว่ะ
ดาวิน
แปลกๆ
โอ้โหซาร่าไม่มีที่แล้วครับ
เพราะเรามองเองวะ
ต้อง ตั้งกันใหม่วะเออ
ว่ามัน
อันนี้ผมพยายามเล่นแผนเก่าลิเวอร์พูลก่อนนะจะได้รู้ว่า
ไม่เท่ากันแต่มันได้พัน เอ๊ะ เอ๊ะ
ทีมมีปัญหาโอ้โหเสียแบบนี้
โอเคอันนี้ได้ทีละพันอันนั้นได้ทีละร้อยร้อย
ต้องให้ว่ะ คือผมบอกว่าผม
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยมั้ง
ย้ายมาก็ยังไม่อยากเจ็บบอลมาที่เลวานดอฟสกี้ติดฟานไดครับผมบอลกลับมาจาซิสจาซิสแต่ไกลไหม
แต่สำหรับผมอันอันนั้นมันง่ายกว่า
ทางด้านของฟานไดครับ ที่บาซ่าอีกนะคาเขาเอาเสียบอลไปแล้วครับผม
สู้ยากว่ะ ได้โปรดเว้ยได้โปรดเว้ยได้โปรดเว้ย
บอลกลับมาที่ทางด้านของโซบอสไล โดมินิกโซบอสไลเนี่ยลายวิ่งซาร่าไม่หลุดนะครับเนี่ยให้ไม่ได้ ได้แค่ฝากไว้อะซาร่า
โอ้
โมเมดซาร่าซาร่าเลี้ยงกระชากมาโอ้โหไหลสวย
ไหวเปล่าวะ โหสองหมื่นเลยไปดีกว่า
เดยองให้มาที่คาเขา
เฮ้
ออกมาที่เลวานดอฟสกี้ซ้ายต้องระวังซ้ายโล่ง
เฮ้ ใครมันใช้งานนี้ตัวใช้สีฟ้าดิ
ไปแล้วครับผมเนี่ยอันซูฟาติฟาติพลิกหลุดมาได้ เปิดลูกนี้ได้โอ้โห super save โดยอลิสันเบเกอร์อะเกือบโดน
นี่ตีนานจะช้านี่แอบกดเลยเออไม่ใช่นี่แอบกดเลยแอบกด
เกือบตาย ฟรานกี้เดยองบูบาซ่าเกมมาที่ไหนเนี่ยในครึ่งเวลาหลัง
จริงๆผมสามารถเปิด
บรานาวให้มาที่ไอฮันโดบาเด้
auto key สองผมได้นะมันดีกว่าเยอะ
บาเด้ฝากมาเลวานดอฟสกี้คืนมาเดินจ้องยิงอะติด super save ของอลิสันเบเกอร์อะ อูโดเซฟได้อย่างสวยงามอะ และจะมีการเปลี่ยนตัวถึงสามคนนะโจต้ากราวันแบร์แล้วก็เคียซ่านะจะลงมาแทนนูเยสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็
เจ็ดหมื่นห้าพันเลยเหรอ เยอะเยอะมากจริงเยอะมาก มา สามหมื่นดีกว่าสี่หมื่นละ
ลุยดิอาสนะดูชุดหนึ่งนะครับผม
เกิดกิ
แต่ว่า
น
พลาดกัน คอร์เนอร์นี้ได้ก่อน
มาเอาฟาร์มเยอะๆเลย
เคียซ่านะมาดูกันว่าย้ายมาจะสวยงามเป็นยังไงฮะ
แอบ auto เทหน่อยแล้วกัน เราเล่นเราเล่นไม่แอบหรอก
เคียซ่ากระชากมาที่อันโดมา
สู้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 
ไกลไม่ได้ว่ะ อันซูฟาติมีโอกาสยิงก็ติดเซฟอลิสันเบเกอร์ไปอีกฮะ
สู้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 
โอ้เล่นเสียหลายจังหวะนะฮะทางด้านของลิเวอร์พูล
มาจะฟรี training บ้า
และบาร์ซ่าจะเปลี่ยนเอาลิซานโดรมาร์ติเนสนะครับผมกับเฟอร์นันโตเรสนะลงมาแทน
ข้อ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 สู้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 
ทางด้านของเด็กดาวรุ่งนะ <laughs> คอร์เนอร์อีกรอบหนึ่งเปิดมาติดทางด้านของอุ้ยไม่ติดโขกซ้ำเคียซ่าเคียซ่าเอ้ยอย่าเล่นเสียงโอ้ super save อีกแล้วครับผมของอลิสันเบเกอร์
เราอาจจะต้องแบบสู้นี้แล้วก็ผ่านด่านให้ได้ปะ
โอ้เล่นเสียงกันหลายจังหวะที่อัลฟาเรสอยู่เว้ย
เพราะว่าเราถึงมือแล้ว
มาได้เวลาสวนครับโซบอสไลให้มาเดียโก้โจต้าโอ้
เนี่ยแค่แค่จบอันนี้ก็ถึงมือแล้ว ถึงมือแล้วเนี่ย
ไวมากครับโจต้าโอ้ยแม่ลื่นล้มไปแล้ว
ถึงมือแล้วไปละ
หลุดมาปาดไปเรียบร้อยครับผมเฟเดริโก
ไปได้แล้วยังเออยัง
คิเอซ่าครับผม
ไปได้ไหม
นี่เพิ่งย้ายมาก็ยิงประตูแรกของตัวเองในสีเสื้อของลิเวอร์พูลได้แล้วนะ
ไปไม่ได้หรอ จะว่าต้องผ่านเองด่านนี้ด้วยหรอ
ถึงแม้ว่ายังเป็นเกมไม่เป็นทางการแต่ก็ถือว่านับแล้วกันนะ
บอกไป
โอ้ถือว่าตัวนี้ตัวใหม่ ยิงได้เลยนะเนี่ยโอ้โหปาดในมาสวยครับโจต้าแล้วดูฮะเคียซ่า
รับเลี้ยงสวยฮะ
tap in ตรงนี้ผ่านมือแตร์สเตเก้นเข้าไปนะครับผม
รู้ตัวแล้ววะ สวยผ่านละ
บอกกันนะว่าท่านี้มันยิงประตูค่อนข้างยากนะฮะยิงแล้วแม่งชอบแบบว่า
สบายละ เอาละเอาละเอาละสบายแล้วสบายแล้ว
ติดผู้รักษาประตูอะแต่ว่าเคียซ่าถือว่าทำได้ดีเลยครับ
มาดิจะพร้อมรูปตัวนี้ละ
อู้แทงทะลุช่องมาสวยครับเลวานดอฟสกี้
อีกไม่นาน พาแป๊บเดียวไปถึงประมาณสิบนาที
ดึงหลังกลับมาโคลันไม่ได้ยิงนะฮะ
ห้านาทีไม่ถึงห้านาทีอะ
ไปอีกทีนะฮะ
ยังไงก็ผ่านโอ๊ยหยุด
และผู้สินก็เป่าจบการแข่งขันที่เรียบร้อยเป็นอันว่า pre-season นัดแรกของ
ไม่ถึงทุกคนจับเวลาได้เลยไม่ถึงห้านาทีผ่านแน่นอน
ลิเวอร์พูลในการคุมทีมของยูวาเบนก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะเอาชนะบาร์เซโลนาของฮันเซฟลิกมาได้
ไม่เชื่อดูไม่ถึงห้านาทีผ่านแล้ว หก หกหมื่นแล้วหกหมื่นแล้ว
ประตูต่อศูนย์เนาะ คือมันอาจจะ pre-season นะยังนับอะไรมากไม่ได้นะแต่ว่าก็ดีกว่า pre-season เนาะแพ้
หมื่นแล้วเนี่ยหกหมื่นแล้วหกหมื่นแล้วเนี่ยหกหมื่นแล้ว หกหมื่นแล้วสบาย
แต่ว่าทีมต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนอยู่เหมือน
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ถึงจะหมื่นห้าเนี่ย
คนเลย แล้วก็แบ็กซ้ายเราอาจจะต้องหาตัวมาเป็นตัวหลัก
เอออีกหมื่นเนี่ยอีกหมื่นเดียวอีกหมื่นเดียวไม่ถึงไม่ถึงห้าหมื่นไม่ถึงห้าไม่ถึงห้าไม่
แทนของ ซิมิคาสนะครับ
ไม่ถึงห้านาทีแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะโดนย้ายเปล่าแต่ว่าวันนี้ถือว่า
แป๊บเดียวไม่ถึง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 หรอกไม่ถึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ฟอร์มโอเคเลยโดยเฉพาะทางด้านของพี่ดาวินนะฮะตัวยิงคนที่สองก็ตัวตัวซ้ายที่ลิเวอร์พูลได้ด้วยไม่ใช่เด็กคนอื่น
แป๊บเดียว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 แป๊บเดีย ว
นะฮะ หลังจากได้รับชัยชนะแมตช์แรกของทีมมา
แป๊บเดียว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 เป็นทุกคนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นะ อาจารย์ นะว่า
นี่นี่นี่คนอีกสามอีกสามอีกสามพันอีกสามพันไม่ถึงห้านาที
ในสุดท้ายครับผมได้รับชัยชนะแรกในการคุมทีมลิเวอร์พูลแล้ว
พอแล้ว
แฟนๆต่างมีการเฉลิมฉลองแล้วก็คาดหวังว่าพวกเขาจะชนะใน pre-season ทัวร์นาเมนต์นี้
อีกหนึ่งพัน อีกอีกอีกหนึ่งพันเรียบร้อยเลยนะสู้แล้วสบายแล้ว
ภายใต้การคุมทีมของบอสคนใหม่นะผมหมายถึงทางด้านลิเวอร์พูลเนาะ
กลางอาเขตอารามสงซ่อมัน อะไรไอ้นี่เหลี่ยมนี่หว่า
มาความเห็นของ
ขี้โกง
โรเบโตโซเรสเนี่ยบอกว่าก็ไม่ได้แย่อะไร
มาเลยขี้โกงแล้วอ่ะอู้ผ่านแล้วสบายแล้วไปด่านต่อไปได้แล้ว
ออโรโซกันต่อครับที่หมายได้ เลยนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
ทุกคนผ่านแล้วเย
ว่า ฟุตบอล never ceases to amaze ครับผมฟุตบอลไม่เคยเลยที่จะไม่น่าสนใจนะฮะ
้ ฮะ ฟรีมาแล้ว
มีประตูแทนนะเนี่ยชนะไปสี่ศูนย์ได้เปรต
นานจริงชาติ
ยังคงอยู่กันในวิบากกรรมการอยากได้ตัวคอนสแตนตินอส
โอเคทุกคนก็แนวแนวแค่นี้แหละแค่ด่านแรกก็ รอดไปกี่นาทีวะ
ชิวิคาสนะฮะเพราะว่าตอนนี้เป็นทางด้านของ
อุ้ยรอดไปสิบเก้านาทีอะ
กาลาตาซารายนะฮะ
แค่ด่านแรกที่ยี่สิบยี่สิบด้วยซ้ำอะ
เสนอมาถึง
โอเคทุกคนยี่สิบนาทีนี้ก็หวังว่าทุกคนน่าจะนำเอาไปใช้อย่างดีแน่นอนครับผม
ล้าน เราจะต้องซื้อแบ็กซ้ายใหม่ใน
แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเออแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม
part นี้เลยนะครับเพราะว่า แบ็กซ้ายผมก็เล่นเหลือใครแล้วนะถ้าชิมิคาสไม่อยู่อ่ะใครแนะนำมาแบ็กซ้ายด่วนเลยแปลกหรือเปล่า
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีขอรับขอรับขอรับ ขอรับ ขอรับ ขอรับขอรับขอรับ
ได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ด